สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้พอใจนำเสนอยอดมหาลอยมากเลยสีสันสวยงามเหมือนเดิม ยอดมหาลอยงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ เด่นหน้าปก 3 ตัวตรงนี้ 489 นะคะ ดูข้อมูลงวดที่แล้วเขาก็เข้าอยู่นะ เขามาที่หลัก10บนด้วยนะ 3 ตัวเขา หลังจากที่เขาหลุดมา เยอะซะเหลือเกินหลุดมา 3-4 งวดแล้ว ผลงานเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เขาก็จะเข้าหลุดของเขา ถ้าเขาเข้าเขาก็ออก209เขาก็จะเข้าประมาณ2งวดหรือเปล่า หรือเขาก็จะหลุดหรือเปล่า0อ้าวมาเริ่มหอนแล้วเด้อ เดือนไหนแล้วเนี่ย17 เดือน 1 68 489เงียบแหละ ดูในเล่มกันค่ะ ฤกษ์งามยามดีเด่นสวยงาม เด่น2อีกแล้วค่ะ คู่เดียว29นะคะ629 2ตัวค่ะ24 25 26 27 29ค่ะ งวดที่แล้วก็ให้เด่น2เหมือนกัน งวดที่แล้ว26อันนี้29 826 629แต่ว่าแอดอยากให้สนใจตรงนี้นะคะ แอดซูมให้ดู คู่เงิน12ชุด เขาติดมาเรื่อยนะ เขาจะไม่ติดบนเขาก็จะติดล่างนะคะ12ชุดตรงเนี้ย งวดนี้ค่ะ ถ้า0มานะ05 07 08 09 1มา15 17 18 19 2มานะคะ25 27 28 29ค่ะ กลับตัวด้วยนะคะ งวดก่อนนู้นเขาให้21ตรงๆเลยนะ งวดที่แล้วค่ะเขาให้90ออก09นะ งวดก่อนหน้านี้ ล่างออก21ก็ให้21ตรงๆเลยนะคะตรงเนี้ย ติดได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่ว่าเข้าบ่อยนะ เข้ามาแล้ว2งวดเลย2งวดแล้วจะมาไหมงวดเนี้ยลองลุ้นกันดูนะคะ ลองแคปไปดูได้นะคะ แต่ชอบอยู่นะ012เนี่ยเป็นตัวเด่นๆเลยต้องมาสักอย่างน้อย1ตัวแหละ ตัวตำแหน่งเขา เต็มหน้าจอค่ะฝ้ายดอยปุย7กับ8นะคะชุดเดียว18นะคะตัวเน้น618 3ตัวนี่เอาไปเลย ชุดพิเศษแจ็คพอตให้4นะคะ364 54 64 94ค่ะ ชุดพิเศษให้118ค่ะ งวดที่แล้วก็ให้9แจ็คพอตให้5 5มาที่ล่าง51นะคะ9มาบนด้วยนะ ตัวเด่นๆเข้ามาหมดเลย มาแค่ตัวเด่นๆครับ1นี่ต้องมาไหม อาจารย์ศักดิ์สิริค่ะ ชน ตัวเดียว0ค่ะเน้นมากเลย0 2 0 5 0 6 0 8 0เลขท้ายให้5นะคะ52 54 56 58ค่ะ5นี่ไปชนกับของอันไหนเนาะ อาจารย์ศักดิ์สิริเขาให้เด่นที่0ติดที่บนนะคะงวดที่แล้ว แต่ว่าไม่มี90นะจ๊ะ หน้านี้ยอดมหาลอย ยอดมหาลอยให้เด่น3กับ6จับตา6ค่ะ รางวัลที่1 60 65 69 30 35 39เลขท้ายให้เด่นจับตา3นะคะ13 63 83เบิ้ลก็33งวดที่แล้วเขาเข้า เขาให้9นะมี90ออก09บน ล่างมี5อยู่นะแต่ไม่มี51เข้าตัวเด่นเลยนะคะ ยอดมหาลอย หน้านี้เลขท้าย2ตัวค่ะ จับตา ดีเด่นเลย52 72 92อาจารย์บุญถึง ชี้ขาดเม็ดเดียว61 3ตัว961อาจารย์โดยสีประจักษ์ตัวเดียว6นะคะคู่เดียว56ชุดเดียว256ชอบมากเลยเดียวๆอย่างเงี้ย อาจารย์เชาให้28เม็ดเดียว628 728ตัวเดียว8มาชัวร์ งวดที่แล้วไม่เข้าด้วยจ้า งวดที่แล้วก็ให้8 8 6ไม่มานะคะ หลังปกยอดมหาลอยค่ะ ดวงพินิจชนเด่น168หนูตะวันคู่เดียว83 283 983 168จับคู่ แคปได้แคปนะคะ1 2 3 4 5 6จบกันสักที ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ